เปิดกล่องอุ้ย สัตว์เลี้ยงเลยเหรอ โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาลงด่าน Dragon Area นะครับ ซึ่งเป็นด่านหาระเบิด JD ตัวนี้นะครับเห็นมีหลายๆคนนะครับถามมาว่าระเบิดตัวนี้หาจากไหนพี่อยากได้ถาวรมั่งอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เลยจะพาทุกคนนะครับมาลงฟาร์มกันนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปครับเราก็ไปลุ้นเอานะครับว่าเราจะเปิดได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะ แต่ว่าวันนี้นะผมจะมาลงเป็นวิทยาทานให้กับคนที่เป็นมือใหม่นะครับว่าเราจะเล่นยังไงให้ผ่านไวๆนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ ไป อ๋อก่อนอื่นเราก็เคลียร์พวกมอนพวกนี้ไปก่อนเลยนะครับ ใครที่เล่นไม่เป็นก็เล่นตามผมได้เลยนะครับนี่ผมลงคนเดียวด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะกินเวลานานหรือเปล่านะ คงไม่นานนะครับปืนเราโกงนะครับได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย โอเคครับ มีคนเข้ามาช่วยว่ะทุกคน น่าจะง่ายขึ้นแล้วนะครับตัวนี้ อันนี้ก็ยิงไปเลยนะครับ ต้องบอกกันเลยนะครับว่าระเบิด JD เนี่ยนะครับมัน เป็นระเบิดก๊อตของโหมด PVE เลยนะครับเพราะว่ามันปาแล้วแบบ damage มันคูณ2ไงนะครับ คนก็เลยอยากได้กันเยอะมากนะครับ แถวเอาไปเล่นในโหมดพวก PVP ยิงคนอะไรเงี้ยก็แรงนะครับ ซึ่งก็ มีหลายคนนะครับถามว่าเอ้ย พี่เอาจากไหนผมก็ลงดันนี้แหละนะครับ ลงจนแบบได้มาถาวรอ่ะ 3-4 เดือนเลยทุกคนก็คิดเอาแล้วกันนะครับ แม่งออกโคตรยากเลย โอเคครับระเบิดไปแล้วก็อัดไปเลยนะครับตึ๊ดตึ๊ด มีคนลงมาช่วยน่าจะเร็วขึ้นนิดนึงนะครับโอเคเฮ้ยเขามีระเบิดด้วยนะครับแล้วก็ไวเลยแหละนะครับอย่างเงี้ย โหผ่านไวจัดนะครับบอกเลยนะครับ <laughs> คือชิวอ่ะเอ้ยช่วยยิงหน่อย ไอ้ฉลามนี่มันก็จะควิดแต่ผมวะโอ้วะ เอาดิโอเคครับ ลงคนเดียวถามว่าผ่านไหมผ่านนะครับแต่ว่ามันใช้เวลาเยอะแน่นอนนะครับอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงอะนะครับถ้าลงคนเดียวนะ โอเคแต่ว่าตอนนี้มี3คนแล้วก็น่าจะไวขึ้นนิดนึงนะครับ โอเคสวย อันนี้จริงๆเราไม่ต้องหลบก็ได้นะครับ ถ้าแบบกด F รัวๆนะเนี่ย นะครับต้องกด F รัวๆนะครับไม่งั้นตายนะครับตรงเนี้ย แต่ละเป็นระดับยากเนี่ยผมแนะนำว่าให้กดแม่งค้างมั่งไปเลยนะครับ ตาย โอเคครับ อันนี้ก็หาตัวที่มันมีมงกุฎนะครับนี่ตัวนี้นะครับ เอาระเบิดเอานี้ช่วยแล้วกันนะครับปึ๊บ ไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบครับอันนี้ผมกด F ทันอยู่แล้วนะครับผมเลยไม่ต้องหลบนะ โอเคครับอัดไปเลยครับ 45% แล้วเนี่ยโคตรไวเลยนะครับมีเพื่อนช่วยนะครับ ตัวมงกุฎตัวนี้ครับผมเรียบร้อยครับ หุยเพื่อนตายชิบหายแล้วหลบดีๆนะครับไอ้วงแดงเนี่ยแม่งอันตรายมากเลย เพื่อนปาระเบิดน้ำแข็งแล้วก็ระเบิดเจดีไปดีครับ นี่ damage มันจะคูณ2นะครับทุกคนแล้วมันจะแรงมาก โอเค จัดไปเซตนี้น่าจะตายแล้วนะครับ ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยครับตายครับ อันนี้ผมแนะนำว่าให้เอาเป็นEX มานะครับผมหา EX แป๊บหนึ่งนะ EX อยู่ไหนวะ EX 8.5 ผมไปไหนวะเนี่ย อยู่ไหนนะ EX 8.5 ทำไมมันไม่มีวะ เฮ้เราไม่มี EX 8.5 ก็ไม่เป็นไรครับตรงนี้ เราเคลียร์มอนเลยนะครับแล้วก็วิ่งไปเลยนะครับ เพื่อนบักเสร็จยังวะ มันจะบักเสร็จแล้วปะ เสร็จยังอะ ไปแล้วนะ โดนแล้วนะ <laughs> ไม่รอแล้วครับ ไปแล้วทุกวินาทีมีค่านะฮะจังหวะนี้ เอาจริงคือคลิปนี้แม่ง5 นาทีเองนะครับ แล้วผมก็จะเอาปืนพิษมายังไงเล่าปืนพิษอยู่ไหนวะปืนพิษ เฮ้ยปืนพิษไม่มีหรอ เดี๋ยวนะตัวผมมันมีนะเว้ยแต่มันหายไปไหนวะเนี่ย จริงๆผมมีปืนพิษข้ามด่านอยู่นะครับแต่ว่า ผมไม่เหมือนมันไม่ติดมามั้งนะครับมันไปอยู่หน้าหลังๆอะไรเงี้ยคลังมันเต็มไงนะครับ ก็อัดไปเลยแล้วกันนะครับยิงสดๆนี่แหละนะครับแรงอยู่นะครับ ขอใช้นี่ช่วยแล้วกันนะครับปึ๊บหุ้ย อุ้ยมันควงสว่านวะ อันนี้ยิงเสานะครับยิงเสานะไม่งั้นตัวเราจะปิวนะครับทุกคน อัดไปเลยนะครับ แรงมากบอกเลย แล้วมีคนบักระเบิดได้ด้วยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าสุดๆครับจังหวะนี้ อันนี้ก็ยิงไอ้ลูกกลมๆไฟนะครับ โอเคมันก็จะเกิดอีกรอบหนึ่งก็อัดแม่งไปเลยนะครับตืดตืดตืด ใกล้ตายแล้วครับแป๊บเดียวแหละนะครับคงไม่นานมากนะครับ โอ้ยิงแม่งมาอีกแล้วนะครับกลมๆเนี่ยปล่อยมาบ่อยเหลือเกินนะ โอเคมา ต่อเนื่องเลยครับอุ้ยตาย โอเคครับ โอ้ยแม่ง ไม่ใช่ท่าซามูไรอีกแล้วนะครับชิบหาย โอ้ยมันหมุนเจนถอยมานะครับ อันนี้เป็นระดับง่ายนะครับมันก็เลยตีไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นระดับยากนี่บอกเลยว่ายากมากนะถึกแล้วแบบถึกด้วยนะครับ แล้วมันไม่ตายอ่ะ โอเคครับเอาพกยิงแม่งเลยนะครับพกน่าจะแรงกว่านะครับอ่ะ เท่าไหร่เม็ดละ500โอเคได้คิวด้วยครับใช่วะไม่ได้นี่หว่า โอเคตอนนี้ก็เป็นมันจะมีมอนนะครับแล้วก็เคลียร์มอนไปนะครับต่อจากนี้ก็ไม่มีอะไรยากแล้วนะครับ นี่เอามีดเคียวก็ได้นะครับ ปล่อยมาปล่อยมาทีนี้ก็เคลียร์ไปนะครับปึ๊บ อันนี้ยิงทะลุไปเลยนะจะได้เร็วๆนะครับเรียบร้อยครับมาถึง last boss แล้วครับบอสตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้แหละนะครับที่เราควรจะจำท่ามันดีๆนะครับ ไม่งั้นเราจะแบบว่า เสียเวลาได้นะครับถ้าเป็นร่างแดงเนี่ยนะครับแล้วก็อย่าตายนะครับร่างแดงนี่คือห้ามตายเด็ดขาดนะครับถ้าตายนี่คือโดนด่าพ่อแน่นอนนะครับ ถ้าไปลงกับคนเป็นงานนะครับ แล้วก็ยืนตรงนี้นะครับแล้วก็ยิงไปนะครับปึ๊บ เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ ก็แรงนะครับ จริงๆถ้าเอา WR มาเนี่ยจะเร็วกว่านี้นะครับใช่วะ ผมรู้สึกว่า WR น่าจะแรงกว่าปืนนี้นะ เฉพาะด้านนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันวะไม่ได้ลงนานเลยครับ โอเคพอมันร่างน้ำเงินนะครับให้เรามาให้หนวดตีนะ นี่มันจะกลายเป็นร่างแดงแล้ววันนี้นะครับร่างแดงมันดียังไงนะครับร่างแดงเราจะยิงได้แรงที่สุดนะครับ แล้วจะจบอย่างรวดเร็วเลยนะครับเนี่ย มันก็จะขึ้นไปบ่อยนิดนึงนะครับ นี่ถ้ามันไม่ขึ้นไปพ่นไฟนี่ผมว่ามันน่าจะตายเร็วเลยแหละนะครับ มันขึ้นอีกแล้ว ขยันขึ้นจริงๆนะครับ ลงมารอบนี้ผมจะเอาให้ตายเลยมาดิ โอเคครับพอมันสะบัดหน้านี่คือมันจะทำให้ปืนเราตกนะครับก็ต้องรีบยิงนะ ไม่ก็เปลี่ยนเป็นระเบิดหรือว่าอะไรงี้ก็ได้นะครับ มาเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องท้ายคลิปกันดีกว่านะครับเพื่อนๆไป ผ่านไปไวมากครับคลิปนี้ลงแค่ ไม่ถึง10 นาทีนะครับ เวลาในอัดคลิปนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับการลงด่านนะก็ในเรียนนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันนะครับผมได้ไอ้นี่มาด้วยเหรอวะคืออะไรวะนี่ ได้มาไงนี่ เฮ้ยเราไม่ต้องสนใจครับเปิดกล่องนะครับรับมา ปึ๊บ คือถ้าเป็นระดับยากก็จะเป็นกล่องมันจะมีบอสอีกตัว2ตัวจะเป็นบอสมังกรนะครับแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้นะเพราะว่าเราลงแล้ว เปิดกล่องอุ้ย สัตว์เลี้ยงเลยเหรอ เปิดมาปุ๊บได้สัตว์เลี้ยงเลยนะครับถือว่าดวงดีอยู่นะครับเนี่ย บาซูก้า แบ็กอาร์ม โอเคถือว่าไม่เกลือมากเท่าไหร่นะครับก็จัดว่าโอเคอะนะครับไม่เสียเวลานะครับ ก็ใครที่อยากลองลงนะครับก็มาลงได้นะครับหาของอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับด่าน Dragon Area นะครับมีโอกาสได้ระเบิด JD ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยละกันนะครับเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ